รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะขอนำเสนอเป็นรถเดิมๆ คุณภาพดีพร้อมใช้งาน ตัวจริงสวยกว่าในรูปด้วยนะคะ รถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า G รถปี ศูนย์แปด ภายนอกเดิมบาง สวย เงางาม วิ้งวับ รอบคันค่ะ เครื่องยนต์นิ่งๆ เงียบๆ เดินนิ่งเรียบ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน สามารถเดินทางไกลได้สบายค่ะ ช่วงล่างดีแน่นหนึบ เกียร์ออโต้เข้านิ่ม เปลี่ยนครบทุกเกียร์นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า สอง จุด กระจกเป็นไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง สี่ บานค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะคะ และสามารถพับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ ระบบเบรก เอ บี เอส ภายในรถสวยสะอาด เบาะหนังสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด คอนโซลหน้าไม่มีแตก ไม่มีร้าว วิทยุ ซีดี จากโรงงานสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ยางอะไหล่และอุปกรณ์ฉุกเฉินมีให้ครบค่ะ รถสวยไม่เคยอุบัติเหตุ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยน้ำท่วม น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนถ่ายมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้ พร้อมขับ ล้อแม็กสวยขอบ สิบห้า พร้อมยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางหนาๆ ทั้งสี่เส้น เอาไปใช้กันยาวๆ ได้สบายใจเลยค่ะ รถสวยสมบูรณ์ได้ไปใช้ไม่ผิดหวังนะคะ สภาพงดงามตามรูปเลยนะคะ และตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกด้วยค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีพรบเดือนตุลาปี หกแปด ค่ะ ราคาคุ้มๆนะคะ เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พร้อมโอน สภาพพร้อมใช้ สนใจดูรถที่เชียงใหม่ ติดต่อโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ